โอ้โหโหโห วันนี้ซานต้า อยากได้ของขวัญใช่ไหม
ได้ได้อยากได้
วันนี้ซานต้ามีอะไรมาให้ด้วย
อะไรอ่ะ
อยากรู้ไหม
โอ้อยากรู้สิ
นี่ไง
กูให้มึงคิดและเดินตายทุกคนในแก๊งกูโหดสัตว์ในจองกูบนธนาคาร
มีเกาะปะเนี่ย โทรหาไอ้เต๋ยดิเวทโทรหาไอ้เต๋ยดิกลัวดิ
เดี๋ยวเขาคงมาพี่
คลาสสิกเขาเรียกกูว่าซองโดมัดกูเร็วจริงยิ่งกว่าพายุทอร์นาโดคือมึงจะเป็นแบบกูแต่มึงก็ทำได้แค่มโนไม่ต้องมาบอกพวกกูไม่โต
ถ้าถามว่าก่อน
กูจุดบุหรี่และสูบขึ้นสโมก
อย่างนี้ไหม
หน้าคอมเคลแต่ไม่หนาวเชื่อตอนนี้ไม่น่านอนให้ก็ชีวิต
ถามอะไร ไอ้เด็กเปรตนี่เอาเอา เอามึง ตกรถนั่นน่ะมึงตกรถนั่นน่ะ
ไอ้แฟนไอ้บืน
ไอ้เหี้ยบื้อเอ้ย ลงดิเวท
เอาไปนอนในบ้าน
บอกกูจะถามแล้วชนทำต้นตีนอะไรอะ
คนก็เยอะกว่านะ
โอ้ยเหี้ยกลัวไอ้สัตว์ พี่ไม่ได้ไปไหนนะ
ลงมาได้พี่เดี๋ยวมันบัม
ไม่พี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 ่ไปใส่เกาะเฉย
กูโคตรจะเมาอ่ะตัวไหนยังมีปัญหาตัวไหนใครอยากจะเอาอ่ะ ตอนนี้กูโคตรจะเมาอ่ะเรื่องอื่นนะเอาไว้ก่อนกูสนแค่เรื่องกูไม่ใช่แบบมึงไอ้ของก๊อปจีนแดงอ่ะมันไม่เหมือนพวกกูกูใส่แต่ของราคาแพงอ่ะของดีอยู่ในกระเป๋าไม่ทำให้กูนั้นตาแดงอ่ะขอโทษที่เติม
ชอบใช่ไหมเล่นกันอย่างเงี้ย
ก็มาไว
จัดให้ใคร
กันไปปอบอ่ะเห็นว่าเธอไม่ชอบเลยดึงเธอเข้าไปก่อน
อะไรพี่
รู้จู่ถึงอีก็แอบชอบมาตลอดเผยในสายเดี๋ยวกูจะเข้าไปต่อตอนนี้กูอยู่ที่ เอ็ม เค กูอยู่กับ ไม จี อ่ะพวกกูแรปช็อกแรปกอดวันนาบีอ่ะได้ข่าวอยากเป็น
เขาเถอะ
ก็ทำไม่ได้จริงๆสงสารที่ผายสัตว์แต่ฟอร์มแบบกูแต่ได้แค่วันนาบีกูไล่ที่นี่มัน เอ็น เค อ่ะ
กูถามจริงเหรอวะไอ้เหี้ยใจสักกี่คนวะ
ไม่เคยโกรธใครแต่คือ
ไม่เขาเขาพกเขาลืมพกเขาไม่ได้พกสมองมาไงพี่วันเนี้ย
เล่น
หัวเขายังไม่มา
โกรธใครอะแต่คือแบบเออก็ให้เล่นน่าเกลียดอย่างนี้ก็ได้ไม่เคยว่าอยู่แล้ว
สมองเขายังไม่มาไงพี่
ไม่ได้ว่าคนอื่นนะครับ ว่าไอ้ใครน้อยคนเดียวนะ คนอื่นเนี่ยพี่คนอื่นผมอะผมนับถือเหมือนเดิมเว้ย จริง
เวทเวทลูกพี่เขามาลูกพี่เขามาปั๊บดิ ปั๊บดิ
หรือพกสมองมาเปล่ามันเลยไม่กล้าลงมา
ได้ไงได้ไงได้ไงบ๊อบยืนอยู่ไหนบ๊อบยืนอยู่ไหน
เฮ้ย
อะไรบ๊อบเออ
สมองมาแล้วสมองมาแล้วสมองมาแล้ว
กับน้องอยู่ไหนบ๊อบไอ้บ๊อบกดได้บ๊อบเว้ย เอาดิ ซูมดิซูมดิ เอาดิเอาดิ
หมวกกันน็อกพี่อะ
เหมือนมันจะเอาอ่ะ เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วนะ
มาอันไหนมันอะ
กูเตะมากระทืบเด็กไอ้เหี้ยชีวิตประจำวันกูต่อยกับเด็ก
เอาแล้วเอาแล้ว
ไอ้เหี้ยอันนี้พวกกูก็ทำทุกวันกู
มาอันไหนมันอะ
เอาแล้วนะ
ดอกขี้นกกระจอกแบบตาลีบันถ้าเรื่องหน้าตาพวกกูก็หล่อแล้วกูก็หล่อแบบนี้ทุกวันกูแอบล้มใต้บันไดเพื่อแอบมองใต้กระโปรงสาวกูชอบใช้ครีมกันแดดในวันที่ไม่อากาศหนาวขอโทษนะน้องพี่มือมันไวพี่เห็นข้างในมันสีขาวๆแต่น้องอย่าเผยพี่แล้วกันว่าความไวพี่มันแบบว่าเลยว่าเธอเหงาจะพาไปเล่นวายแปดน้องหิวพี่จะขโมยให้น้องแดกถ้าตำรวจมาจับเฮ้ยอันนี้พี่ว่าไม่แปลกไม่จับได้ไงเฮียกูไปขโมยมามาแดกไปแต่วันนี้โซลิกไม่เจียอยู่กับพวกพ้องไม่เรียกน้องมึงมาเทียได้ข่าวว่าอยู่ไกลทำไมพวกมึงต้องปากดีก็แต่แบดบิชสักจะปากดีแต่ถ้ามึงนั้นอยากมีกูให้มึงกราบตีนพวกกูฮิปฮอปคิดท็อปวันนาบีแต่ทำไม่ได้แบบกูอ่ะมึงก็ทำไม่ดีแต่มึงก็ทำไม่ได้งั้นพวกมึงก็เงียบไปดิกูแอบเอาหมูไปใส่ให้คนกินเจแดกอ่ะแต่ว่าเจได้ชมโอเคจะชอบไลฟ์แต่ชีวิตในสังคมไม่มีแต่เรื่องแปลกๆอ่ะกูก็ไม่เข้าใจมีแต่คนแย่งกันแดกเพลงกูอยู่ใต้ดินแต่เพลงมึงอยู่ที่ตามตลาดเพลงกูยากจะได้ยินไม่เหมือนพวกมึงที่คอยประกาศไม่ต้องมาผ่านกูได้ยินให้ใจนี่แหละกูตัวฉกาจไม่ต้องมาทำเป็นสอนกูว่าตัวของกูมันโคตรฉลาดปีศาจสังคมกูเรียกน้องเรียกพี่มึงมันไม่เอาไหนมึงก็เลยย่ำอยู่กับที่คำพูดที่ติดมันหมอยกูมองมันเป็นแค่เศษขี้โถยน้องกูเรียนมาก่อนไม่ต้องมาทำเป็นสอนพี่ว่าแต่ฟังนี่มีดอกไอ้พวกกระจอกพวกกูไม่ฟังมึงจะสอนกูอีกสักปีรอบโถยหอกพวกกูไม่ฟังมึงกลับไปบ้านนะลูกอีดอกพวกไอ้กระจอกพวกกูไม่ฟังก็เพราะพวกมึงเป็นโคตรกระจอกไงสอนกี่รอบกูเลยไม่ฟังอ่ะเตะปากกระทืบเด็กไอ้เหี้ยชีวิตประจำวันกูต่อยกับเด็กในวันไอ้เหี้ยอันนี้พวกกูก็ทำประจำกูบังไม่พูดเสียลูกอีดอกขี้นกกระจอกแบบตาลีบันถ้าเรื่องหน้าตาพวกกูก็หล่อแล้วกูก็หล่อแบบนี้ทุกวันแบบว่าลิโซลิไม่จีอยู่กับพวกพ้องแรปช็อกวันนาบีได้ข่าวยังเป็นแบบกูแต่พวกมึงทำไม่ได้สักทีพวกกูทำไม่ได้เวทนามึงกลับไปแรปอีกสักกะปีแอบล้มใต้บันไดเพื่อแอบมองใต้กระโปรงสาวกูชอบจะกินกันแดดเวลาที่ไม่อากาศหนาวขอโทษนะน้องที่มือมันไวพี่เห็นข้างในมันสีขาวๆแต่น้องอย่าเผยให้พี่ละกันเพราะความไวพี่มันแบบว่าหลามเขาพวกพี่มันโซลิโซลิไม่จีอยู่กับพวกพ้องไปเรียกน้องมึงมาทีได้ข่าวว่าอยู่ไกลทำไมพวกมึงต้องปากดีก็แต่แบดบิชสักอย่าปากดีกูให้พวกมึงมันกราบตีนะให้มันกราบตรงตีนะพวกกูคีปทอคีปทอกวันนาบีอยากให้ทำให้ได้แบบกูอ่ะมึงก็ทำไม่ดีแต่มึงก็ทำไม่ได้งั้นพวกมึงก็เงียบไปดิ Bad bitch.
ฮัลโหลครับ ให้พี่ไปรับไหม โอเคค่ะเดี๋ยวไปรับนะคะ
ให้เธอนั้นโทรมาได้จะนอนไม่หลับคืนนี้จะเหงาให้ฉันไปรับที่ห้องก็ได้ถ้าคืนนี้ไม่มีเขา แล้วเธอจะมาหรือเปล่าปาร์ตี้ในห้องอยู่วินแต่เฟลบอกเธอบอกว่าให้มาเร็วๆก็มัวแต่ชิดกับกูชิดเดิมให้เธอนั้นโทรมาได้จะนอนไม่หลับคืนนี้จะเหงาให้ฉันไปรับที่ห้องก็ได้ถ้าคืนนี้ไม่มีเขา แล้วเธอจะมาหรือเปล่าปาร์ตี้ในห้องอยู่ริมกาแฟว่าเธอมาว่าให้มาแล้วนะก็รู้ว่าเธอชิดกับกูชิดเบล
Yeah ชีเขาไม่ฟอนชีอยากจะโดนน้องอยากตะโกนแล้วซ่อนมีในตอนที่กูซ้อมชีตั้งชื่อกูเพราะชีอยากจะลองทำงานเป็นคนกูเป็นแบ็คแบ็คคุ้มค่าชีวิตไม่ใช่แบ็คแจ็คกูจะเฟลเดินมาเพราะมึงเลิกแฟพวกลูกอีดอกกูไม่เอาละชีอยากมาห้องพี่กูทนไม่ไหวกูก็ดอกดีปิดไฟแล้วก็ล็อกดีเกมเมียที่ห้องกูมันช็อกดีมึงที่เฟลกูออนท็อปมึงควรจะสต็อปในตอนที่มึงพลาดยึดเธอเด็ดในตอนที่มึงเหงาไอ้เชี่ยกูไม่ได้ห้าม
ชีอยากจะซาดีชีอยากไปเที่ยวดิสนีย์แต่ชีดันเมากูเลยปี้ช่วยเกินเหมือนพันเปเปอร์แม่นยำเหมือนหมัดเลเซอร์ไฟแกงวินเฟลกูตึงทุกคนไอสัตว์เจอพวกกูแล้วใครจะทน
อันนี้ก่อนครับไว้ตรงพื้นปูพื้นปูนนี่แหละ
หมออุ้มโดยไม่ต้องใช้เปรย์แล้วเหรอ
ใช่ใช่ไม่ต้องใช้
หือโคตรดีตำรวจด้วยได้ไหม
คนหนึ่งชุบจันทร์อังคารเลยก็ได้ครับ
ให้ตำรวจไม่ต้องใช้เปรย์ด้วยได้ไหม เจอธนาคารสามคนเก็บหมดเลยเหรอ ไม่สามสอง
สวัสดีครับ
อ๋อ นี่ใครเนี่ยนี่ใครเนี่ย
เอเลนเยเกอร์
ที่เพียนสีหัวอีกแล้ว
เอเลนแค่เปลี่ยนใจเย็นๆ
ไม่มีพูดไม่มีพูดนิ่งไว้
พี่แดนนี่เขาไม่ตอบผมอ่ะสักทีบอก
นิ่งไว้นิ่งไว้
ได้ยินพี่ได้ยินพี่ต้องเพิ่ม volume นิดนึงมันเบามากเลย
มันเกินไปเปล่าถามจริง
ๆ
พี่จะดึมสลืออยู่แต่แบบถามจริงๆมันเกินไปเปล่า มันเกินไปเปล่าวะนี่คืออะไรเขาไม่ได้แบนไม้เหรอหรือยังไง
อ่าเร่งหน่อยครับผม
หรือวันนี้ว่ามาเยอะหรือหรือยังไงดีน้อง
ไม่ยอมแบนไง
ปะวะน่ะ
ไม่ยอมแบนไม้อะ
อย่าพี่บ๊อบบอก
คืนนี้คืนนี้คืนนี้จะตีแบบนี้ได้ปะ
พี่บ๊อบ
เร่งหน่อยครับ
พี่บ๊อบเป็นไหนอ่ะ
คืนคืนนี้จะตีแบบนี้ได้ปะ
เนี่ยนอนอยู่เนี่ย
คืนนี้แบบจะ
อ๋อนี่ไง
ใครมีโทรศัพท์เหลือบ้างอ่ะ
หมดยังคะ
ร้อยแปดสิบอ่ะขอโทรศัพท์หน่อยได้ปะ
ชุบลิจีเลยชุบลิจีเลยครับหมอ
หมอมันหมอก็ชุบตรงนี้ก็ได้หมอ เอาไปไหน
อุ้ยทำไมถึงมีโทรศัพท์นะเนี่ย
ไม่ต้องไม่ต้อง ปล่อยเขาไป จริง
อ๋อมันมันได้ยินพี่แต่มันเบา
ไปดีกว่าไป
หมอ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 
ไม่เบาก
ลับบ้านกันเถอะเบ็ดน้องเลิฟ
รถจะพังแล้วพี่ผมมีกล่องซ่อม
ใช่เหรอโอ้โหกิ๊บมาเลยน้อง เฮ้ย น้องชายพี่นี่มันช่างเฉิดฉายซะเหลือเกิน ลงก่อนน้อง เอางี้พี่เลี้ยงปิ่นโตอันหนึ่ง ถือว่าเป็นค่าตอบแทน สนับแม่งโคตรป่วยเลยอะไอ้เหี้ย เจอทั้งปั๊มยาเจอทั้งเกาะโอ้ย